นี่เจ้าที่ให้ลูกสร้างลูกมามันมันซาถูกลูกสร้างมาอยากหากินจะเป็นมันจากมันแน่โอ้ยมันแห้งมันแห้งโอ้ย
ครับ
สวัสดีค่ะพอๆกับเม้งแดงชาแนลค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาหากินหล่อบานค่ะ
เอ้ย
มาปลาหล่อบานเนาะเพราะว่าไปใกล้กับบ่หมานค่ะพี่น้องลุงแดงพอแล้ว
คนก็เงียบบ่มีคนครับ
เนี่ยบ่มีคน
มาเบิ่งเด้อพี่น้องครับ
พี่น้อง
ป๊าดนี่
เนี่ย เสียงดูแดงว่าจังได
งามๆเลยพี่น้องเบิ่งทีละ
เนี่ย เบิ่ง
นี่
ป้าพี่น้อง เนี่ย
เปิดออกเปิดออก
เนี่ย
นี่เปิดตัวนี้ออกเบิ่งพี่น้องนี่
นี่ พี่น้อง เสียงหนูแดงว่าจังได
ของแท้พี่น้องนี่
เบิ่งเนี่ยจ้าของแท้ของแท้ เป็นลอยลอยลอยกลัวเลยแหละ
เป็นรอยครับ
ลอยกว่าดอกว่ามันโอมไปหมดเลยเด้อจ้า
ผุ่นนะผุ่นก็มีครับ ผุ่นผุ่น
โอมไปหมดเลย
อืมพี่น้องครับ
เฮ้ยพี่น้องจ้า สัน สันแห้ง
เอ้า
เฮ้ยความมันความปังความอลังการ
เมียนครับพี่น้อง
ป้าพี่น้อง เบิ่งเนี่ยจ้า
นี่ครับ สวยๆเลยพี่น้อง
สวยๆ เนี่ย
ปวกแดงงามๆพี่น้องครับ
เนี่ยท้ายพี่นะเจ้า
มาเบิ่งพี่น้อง
ใบไปเลย
สวยงาม
โอ้ย มามาได้ตั้งรักก่อน สั่นแห้ง
ขออนุญาตเนาะพี่น้อง
ขออนุญาตเปิด ตีนเหยียบเลยเหยียบเร็ว เรียบร้อย มาจ้ะ
พี่น้องครับ
เริ่มทำการแสดง
ลุยเลยพี่น้อง
โอ้ย
หนึ่งสองสามโอ้ยบ่ต้องนับเลยพี่น้อง
นับบ่ได้จ้ะ อย่าไปนับ
หลาย
แต่ว่า เฮ็ดนี่เพิ่นสิขาสั่น
เมียน
เพิ่นสิขาสั่นกว่าดงพูนทรายเนาะ ขาเพิ่นสิบ่ยาวจ้ะ
มื้อนี้เงียบสงัดเลยพี่น้องครับ มาลองหาเบิง มาลองเบิงพี่น้องแม่นอีหลีพี่น้องครับ
ขาดการถือ
อืม งามๆเลย
จ้ะแล้วก็
ไปทางคุณบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เบิ่งพี่น้องฟังผุ่นพี่น้องเห็นบ่ครับ
เรียงแถวกันเลย นี่จ้ะทางพี่กันเนาะ
เห็น
เก็บทางหน่อยๆไปก่อน จ้ะ ไปทางพี่จ้ะ
เอาตัวนี้กันครับ พี่น้อง สองดอกตรงนี้สองดอกแต่ทั้งพุ่นน่ะเพียบ
สองดอก
เงี้ย
มันอาจจะสองมากหรอวะ
ขึ้นปะ
เห็นดิ
ต่อไม่
อุ้ย
ขาด
มึง อันดอกเฮ็ด
ขาสั่นเนาะ
ขาเพิ่นสิสั่นค่ะ ขาเพิ่นบ่บ่ยาว
ก็คือเห็ดโคนใส่ครับ
เพิ่นสายเพิ่นสิขายาวเนาะ
เนียน
ขาเพิ่นสิเป็นประมาณนี้
อืม งามครับ
มา อลังการ Amazing แห้ง
มาพี่น้อง อืมดอกเลย งามๆเลยพี่น้อง ว้า
เราจะงัดไปด้วยกัน มาด้วยจ้ามาด้วยจ้า เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ดอกบาน
บานไปกับตา ต้องงัดไปก่อนเนาะ
งัดเลยนะครับ ดึงออกมา
ป้าดพี่น้อง โอ้ย สะอ่อนแห้ง
โอ้ยยุ่งกันไรครับพี่น้อง
ยุ่งมาต้องทางถึง
เออเออเออหมด หมดหมดหมด อืม ใส่นี่สวยงาม ดอกจูม
โอ้ย น้องเอ้ย เอ้ย งาม
งามครับ บ่มีคำสิเว้า
บ่มีบรรยายบรรยายบ่ได้
บ่มีคำสิบรรยาย
เงียบกริบ
บ่แม่นย้านคนมาเก็บเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนครับ
เงียบกริบค่ะป่า
เงียบกริบ
เงียบแห้ง เพิ่นน่าสิมาแต่เช้าแล้วล่ะจ้ะ
แม่น
แล้วเพิ่นก็ออกไปแล้ว แดงก็ทดสอบเบิ่งซื่อๆล่ะค่ะ เลาะเบิ่งเนาะ
มาลองตรวจสอบเบิ่งป่าเนาะพี่น้อง
เพราะว่าเราก็บ่ได้รู้จุดหมายคือกันค่ะว่าสิ
แม่น
ป่าใดแน่ๆเนาะ
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
อืม
บางอันก็ขายาวอยู่
เอ้า อย่าฝ่าเห็ดฝนตกเด้อ
อย่าเด้อจ้าอย่าฟ้าวเด้อ
อย่าฝ่าเด้อ อืม
ปลาดอกโอ้
งาม
อุ๊หมดปวกปวกกัดปวกกัดมือ
ปวกกันมือ
เออ อุ๊อุ๊อุ๊
เจ้าของเขา
จะฟ้องกัด
ตัวนี้
น่าจะร้อยกว่าร้อยกว่าดอกเห็นจะได้เนาะ
เนียน
ว้า ชึบ
งามพี่น้องครับ
หวาน
นี่
ร้อยกว่าอยู่หมูเดียวจ้ะ
หมู่เดียว
แบบเต็มตา
เกือบเต็มตาพี่น้องครับ ป๊าด สุดยอดครับ ครบไว้ที่เขาครับ
ก็ได้
เนียน เขามาได้พักหนึ่งเนาะพี่น้องมาพอครับเดี๋ยวพาพี่น้อง
ยังเลาะต่อ
เลาะเบิง ขาดว่าน่าสิ ออกอีกออกเรื่อยๆแล้วพี่น้องไปครับ ตามดุนตามชมกันครับว่ามื้อนี้สิได้จักหมู่สิได้หลายปานใดครับมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องครับ ถึงจะพอเฮ็ดพี่น้อง ฝนมาไล่ก่อนครับ โอ้ ออกป่าก่อนพี่น้อง กลับบ้านเลยแหละเอ้า ไปครับกลับบ้านพี่น้องฝนตกฝนไล่แล้วครับ ลาพี่ลาน้องเลยครับ ไป
สำหรับคลิปนี้หนูแดงขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้กันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปหนูแดงในเด้อค่ะพี่น้องคะฝนตกไรล่ะค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เมื่อบานจ้ะ
ไปครับหาปองออกกันพี่น้อง